อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า A Bizarre Journey กันอีกเช่นเคยนั่นเองเออสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม อะฮิอะฮิอะฮิอ่าใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการสรุปอัปเดตไปนะคะว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามานะก็คือการเพิ่มในส่วนของ quest โจลีนเข้ามานั่นเอง และเราเนี่ยจะต้องปราบในส่วนของ Stone Free Boss เพื่อรับในส่วนของไอเทมทั้ง สาม อย่างนั่นเอง คือในตอนนี้เนี่ยคือเราบอกเลยนะคะว่าต้องขอบคุณหลายคอมเมนต์มากเลยที่บอกวิธีการฟาร์มกับไอ้เจ้า Stone Free Boss ให้มันง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเราใช้ stand ตัวอะไรเนี่ยในการฟาร์มนั่นเองแล้วก็ไอเทมทั้ง สาม อย่างเนี่ยเราจะได้มาเป็นอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะอ่ะโอเค ในส่วนของ stand ที่เราเนี่ยเอาไว้ใช้ฟาร์มเลยเนี่ยนั่นก็คือ
スタープラチナ。
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือ Star Platinum แบบ Over Heaven นั่นเอง เอ้ยแล้วทำไมถึงต้องใช้เจ้า stand ตัวนี้มันถึงฟาร์มง่ายล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงฟาร์มง่ายนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของไอเทมที่เราจะได้มาเนี่ย เราจะได้มา สาม อย่างนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้คือเราได้มาอีก สอง อย่างแล้วนั่นเองส่วนอีกอันนึงเนี่ย ก็เรายังสุ่มไม่ได้เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยเนาะว่าเราเนี่ยทำการฟาร์มยังไงถึงได้แบบว่าเอ่อฟาร์มง่ายแป๊บเดียวเท่านั้นเอง โอเค อันนี้ก็คือเข้ามาตรงที่เราจะต้องต่อสู้กับไอ้เจ้าโจลีแล้วนะคะ ในส่วนของ Star Platinum มันจะมี skill หนึ่งที่รุนแรงมากเลยนั่นเองก็คือ skill V นั่นเองซึ่งต้องเป็น Star Platinum แบบ Over Heaven ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อย skill V ให้ดูเลย อืมแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าแรงมาก เนี่ย ปล่อยแค่ skill เดียวก็เลือดของเจ้าโจลีบอสเนี่ยก็หายไปแล้วคือหายไปเยอะเลยนะ ดีกว่าการที่เราจะต้องมาตีทีละนิดทีละนิดแล้วก็ reset ตัวละครคุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็ทำการทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมปล่อย skill V แล้วก็ reset มันจะง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ไปทำการตีใหม่ ให้มันตายนั่นเองจนกว่าโจลีนบอสจะตาย ในส่วนของการโจมตีแบบนี้เนี่ยคือเราโจมตีด้วยการประมาณสี่รอบนั่นเองเนาะ ในที่สุดโจลีนก็ตายแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม แค่ปล่อย skill V แล้วก็ reset แล้วก็มาโจมตีไอ้เจ้าโจลีนบอสใหม่อีกรอบหนึ่งอะทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ทำการดูด้วยว่าไอเทมที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นของซ้ำหรือเปล่าเนาะของที่เราได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อย skill V ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ อืม มาเลย Star Platinum skill V ฮ่าเห็นไหมคุณผู้ชม ครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวเอง อ่ะ เรียบร้อยฮะอ่ะโอเคทุกคนรอบสุดท้ายนะคะ มาเรามาปล่อย skill V กันเลยดีกว่า อืม อืม โอเค ได้มาเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายพอดีนะคะคุณผู้ชมได้มาพอดีเลย ไอเทมชิ้นนี้ก็คือ Infinity Stone นั่นเอง ถ้าทุกคนจำกันได้นะที่เราทำเป็น Thanos Stand เนาะก็ใช้ไอเจ้าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยทำการทำนั่นเอง โอเค ในส่วนของไอเทมที่จะได้มาจากไอเจ้าโจลีนบอสก็คือหนึ่ง Infinity Stone อันนี้เลยนั่นเองนะ อันนี้คือเราก็เคยทำให้ดูแล้วเนาะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลย ไอเทมที่สองเนี่ยจะเป็นอันนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาอีกรอบนึง เดี๋ยวนะ นี่หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละจริงๆ ขึ้นมาหรือยัง ชึบกดย้ำๆ อืม ออกมา Jewel Speed อย่าบอกนะว่าบั๊กอะ <laughs> หยิบออกมาไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวดิ หรือว่ามันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย หยิบออกมาสิอันอื่นหยิบได้หรือเปล่า โอเค น่าจะบั๊กนะคะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรก็หน้าตาของมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบเครื่องหมายที่อยู่ตรงไพ่ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกไม่ถูกหรือเปล่า ขออนุญาต reset แล้วกันอาจจะบั๊กหรือเปล่า เออ โอเค แล้วก็ไอเทมที่สุดท้ายเลยเนี่ยนะก็คือไอ้เจ้า Shattered Frame ที่เราได้มาเมื่อวานเลยหน้าตาสีม่วงๆเลยเนาะ โอเค ครั้งนี้หยิบออกมาได้หรือเปล่า เหมือนจะหยิบไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะบั๊กนะ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ไอเทมที่สุดท้ายที่เราได้มานะก็คือไอ้เจ้านี่เลย Shattered Frame ซึ่งอันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบว่ามันน่าจะบั๊กด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่า เออ มันหยิบออกมาแล้วมันหายคุณผู้ชม ประเด็นคืออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไอเทมเนี่ยที่เราได้มาทั้งสามอย่างเนี่ยก็สามารถเอาไปทำเป็น stand ต่างๆ ได้เลยนั่นเอง อย่างไอ้เจ้าเอ่อ Spec ที่เราได้ทำการบอกไปก็จะได้ทำเป็น Jewel Spec นั่นเอง ซึ่งเรายังไม่ได้ทำเลยเนาะ ในส่วนของตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ Shattered Frame เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของ The World เนี่ยเป็น stand หลักนั่นเอง โอเค แต่ว่าประเด็นคือเหมือนตอนนี้เขามันน่าจะ bug ๆอยู่ น่าจะมีแบบมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เวลาหยิบไอเทมเก็บใส่ inventory แล้วมันเหมือนจะหยิบออกมาไม่ได้นะคะ โอเค ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการฟาร์มมาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวฟาร์มอีกรอบนึงแล้วกันไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะฟาร์มง่ายขึ้นมากเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตทำการตัดไปตอนที่เราเนี่ยทำการฟาร์มเสร็จเรียบร้อยเลยละกันนะคะทุกคน อ่ะโอเคนะทุกคนก็วิธีการแก้ในส่วนของ bug นี้ง่ายๆเลยเพียงแค่สุ่มหา stand ที่เราต้องการทำก็คือไอ้เจ้า The World ก่อนนะคะแล้วก็มากลับมาตรงโซนนี้อีกครั้งหนึ่งไปคุยกับโจลิน quest แล้วก็กลับมาเนาะบอสเนี่ยมันก็น่าจะต้องรอ cooldown ก่อนมันจะเกิดเนาะไอเทมก็ยัง drop อยู่ที่เดิม ก็อันนี้จะเป็นวิธีการแก้นะคะเบื้องต้นเนาะส่วนไอเทมที่มันหายไปมันเป็นแค่ในส่วนของไอเทมอันนี้เนาะส่วนไอเทมที่เป็นอันเก่าเนี่ยก็จะยังหยิบได้อยู่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการหยิบไอ้เจ้า Shattered Frame แล้วก็มาสวมใส่กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม เราจะมาดูกันค่ะว่าไอ้เจ้า The World นี้จะเป็นตัวอะไรชรึบอืมโอเค อ่าเรียบร้อยฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าค่าตาดูซิก่อนอื่นเนี่ย มันจะเห็นว่ามีแสง ต้องเรียกว่าเป็นออร่าใช่ไหมออร่าสีออกม่วงๆนะคะ อยู่ตรงรอบๆตัวเราเลย อ่า ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าตา stand จะเป็นยังไงนั่นเองสำหรับในส่วนของ stand ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ Shattered Dimension Stand นั่นเอง เออ โอเคมา หยิบ อือหือ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม อย่างเท่นะ เอ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็ในส่วนของไอ้เจ้าไอเทม Shattered Frame เนี่ยก็มีโอกาสออกเช่นกันเนาะ มันจะมีโอกาส spawn rate หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที โอกาสหนึ่งทับสามเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดนั่นเองนะคุณผู้ชม ใช้แค่ Stand ธรรมดากับไอ้เจ้าไอเทม Shattered Frame ที่สามารถหาได้จากไอ้เจ้าตัว Lin Box ด้วยเช่นกันก็สามารถมาทำเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ได้เลย ชื่อตัวนี้เนี่ยเรียกว่า เฮ้ย ชื่อตัวนี้เรียกว่า Shattered Dimension Stand นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ reset แล้วก็ไปรีวิวในส่วนของ damage กันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมมา รีบ reset กันก่อน อืม อือหือ เสียงการ <laughs> เสียงการตายสุด epic นะคะคุณผู้ชม โอเค เราก็มาเกิดที่ตรงโลกนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการลองโพสท่าดูซิว่าหน้าตาการโพสท่าจะเป็นยังไงนั่นเอง อ่ะโอเคหนึ่งสอง เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเรากดตัว G แล้วนะคะ แล้วมันจะมีเสียงเพลงสุด epic อ่ะ ฟังกัน เป็นยังไงวะอือหือ จังหวะมันมากคุณผู้ชม จังหวะมันจริงๆ โอเคหยุดก่อน โอเค มันอาจจะยังหยุดไม่ได้นะก็ต้องอาจจะต้อง reset ถึงน่าจะหยุดหยุดเสียงเพลงนี้ก่อน โอเค อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับไอ้เจ้า stand ที่มีชื่อว่า Shattered Dimension Stand นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ skill ของนางเลยละกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเอง โอเค ในส่วนของอันแรกเลยนะก็จะเป็นการกดคลิกธรรมดาเลยนั่นเอง เขาบอกในส่วนของข้อมูลไอ้เจ้า stand ตัวนี้เนี่ยไว้ว่า Click deal three hundred forty-five and to three hundred sixty-five damage depends on enemy is a range attack so it's good for P V P. Throws a purple flame that has a chance of throwing one more or two and there is a small chance that it throws five or six key by left click นั่นเอง ในส่วนของไอ้เจ้า skill การคลิกเนี่ยก็คือการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้าถึงสามร้อยหกสิบห้า ขึ้นอยู่กับศัตรูนั่นเองเนาะ เป็นการโจมตีระยะไกล ในส่วนของ skill นี้เนี่ย skill คลิกเนี่ยดีสำหรับการ พี วี พี นั่นเอง ในส่วนของการคลิกเนี่ยจะทำการพ่นไฟสีม่วงออกไปที่มีโอกาสติดหรือว่าเขวี้ยงลูกไฟออกไปเนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งถึงสอง ครั้ง และมีโอกาสเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ โอกาสที่จะน้อยมากๆเลยที่มันจะโยนออกไป ห้า หรือ หก ครั้งนั่นเอง ในส่วนของคีย์ลัดก็คือการกด left click นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเอง อืม อย่างอันนี้นะคะคุณผู้ชมตีไปแล้วเนาะ นี่โดนทะลุด้วย ถือว่าใช้ได้ โอเค อืม ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เนี่ย โอเค โดนไป อืม ในส่วนของการคลิกเนี่ยโอกาสที่มันจะได้แตกต่างกันไปนะคะ บางครั้งก็สองครั้ง บางครั้งก็สามครั้งอะไรเงี้ย ดูตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม damage ก็อยู่ประมาณนี้เลยที่เราได้ทำการบอกไปเนาะ เดี๋ยวดูซิถ้าระยะไกลเนี่ย มันจะอันนี้หรือเปล่า อ่า ระยะไกลรู้สึกจะโดนรัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้อยู่แต่มันก็สุ่มนะคุณผู้ชม สุ่มที่มันจะแบบว่าโอกาสออกลูกไฟอ่ะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นแค่การคลิกธรรมดานะ บอกเลยนะคะว่าดีมากๆแถมไม่มี cooldown คือมันมี cooldown ไหมก็ต้องรอสักพักนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้นานนะคุณผู้ชม เร็วมากด้วยซ้ำนะ โอเค ต่อมา skill แรกเลยเนี่ยก็จะเป็น skill Barrage นั่นเอง น่าจะต้องเป็น skill E แน่นอนคุณผู้ชม Deal two hundred forty-five and two hundred fifty-five damage depends on enemy Good for P V P and so hard to be dodged Key bind คือ E นั่นเอง อ่ะจริงด้วยนะคะก็ skill E เนี่ยเป็นการสร้างความเสียหาย damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ถึง สองร้อยห้าสิบห้า damage ขึ้นอยู่กับศัตรูนั่นเอง ดีสำหรับ พี วี พี เช่นกันเนาะ อ่าเป็นการโจมตีรูปแบบปกติเลย กด skill E ก็จะเป็นการต่อยรัวนั่นเอง โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่าประมาณนี้เลยคุณผู้ชมต่อยเร็วมากเลยนะ กด skill E แล้วก็มันจะทำการปล่อยอัตโนมัตินั่นเอง ก็จะต้องมีขอบเขตของมันแล้วก็ cooldown มันก็แป๊บเดียวนะคุณผู้ชมไม่ได้นานมากนะ โอเค อืม เรียบร้อยฮะ กดได้อีกรอบหนึ่งไหมต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็กลับมาใช้งาน skill E ได้ skill E เนี่ยเหมือนจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เนาะ แต่ว่ามีแอนิเมชันการต่อยนั่นเอง โอเค ต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skill G นั่นเองอ่ะ skill pose ที่เราทำการบอกไปนะเขาบอกว่า skill pose เนี่ยไอ้เจ้าเอ่อ stand ตัวนี้เนี่ยจะทำการเล่นเพลง เจ็ดสองเจ็ด นั่นเองอืมอันนี้ก็ <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่าเป็นเพลงที่ fun ๆสนุกสนุกอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่ไม่มีท่า pose เนาะอ่ะอันนี้ก็คือเราได้ทำการบอกไปแล้วนะ Blue Zenith Music น่าจะเป็นชื่อเพลงเขาเนาะ ต่อมาจะเป็น skill V นั่นเอง skill V เป็น skill teleport นั่นเองเนาะ ก็ teleport you where your character is facing Bad Sally but good for P V P Keybind คือ V นั่นเอง skill teleport เนี่ยเราเนี่ยจะทำการ teleport ไปนั่นเองนะคุณผู้ชม ในส่วนของระยะ range ของมันเนี่ยค่อนข้างจะแย่นะ แต่ว่ามันก็ดีสำหรับ พี วี พี นั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าระยะของมันจะเป็นขนาดไหนนะ skill V ใช่ไหมโอเคก็ teleport เป็นระยะสั้นๆค่ะ แล้วก็มี cooldown ด้วยเช่นกัน ก็ต้องรอสักพักนึงถึงจะกลับมาใช้งาน skill V ได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะจากขอบเส้นตรงนี้เนาะ เราจะมาดูกันค่ะว่าระยะมันน่ะจะไกลหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเล็งให้มันแบบตรงๆนิดนึง โอเคนะ มา skill V อืม ประมาณนี้เองคุณผู้ชม ไม่ได้สั้นมากนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลอ่ะคุณผู้ชมประมาณแบบกลางๆ กลางๆไปยังแบบว่าระยะใกล้ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ โอเค แล้วก็ skill ต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Skill Z นั่นเองคุณผู้ชมก็คือ glide นั่นเอง Deal ten damage is like the Superman fly but you can't go up and down good for escaping ก็ในส่วนของสกิลสุดท้ายนี้เนี่ยจะเป็นสกิล Z นั่นเอง สร้างความเสียหาย สิบ damage นะคุณผู้ชม ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับที่ซูเปอร์แมนเนี่ยบินนั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่ามันเป็นยังไงนะสกิล Z ชึบ อืมอ่ะโอเค มันขึ้นลงไม่ได้นะก็คือเรากระโดดไปประมาณไหนมันก็จะยังอยู่ที่เดิม แต่ว่าเราควบคุมในส่วนของทิศทางการเคลื่อนที่ได้นะ แต่ว่าไม่สามารถขึ้นลงได้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค cooldown มันก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมไม่ได้นานมาก โอเคก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มสุดท้ายที่เขาทำการบอกไว้นั่นเองก็คือ ปุ่ม N นั่นเอง Secret Key by N Play some good music so you can have the pose music and walk at the same time ในส่วนของ skill N เนี่ยก็จะเป็นการเป็นบอกแบบปุ่มลับอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะทำการเล่นเพลงที่สุดจะ epic นั่นเองเพื่อให้เราเนี่ยได้โพสท่าแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันได้ด้วย โอ้โห อันนี้จะ stand แบบ stand เพลงเคลื่อนที่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลองดูซิ เป็นยังไงหนึ่งสอง skill N อ่ะกด N แล้วนะ มีอะไรหรือเปล่า อืม อันนี้คือเรากดปุ่มตัว N แล้วนะคุณผู้ชม เอ มันไม่ติดเหรอ น่าจะอย่างนั้นค่ะอาจจะมีปัญหากับสกิล N แน่นอนเลย เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยทำการกดสกิล N ไปที่เรียบร้อยแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นั่นเองคุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ stand ที่มีชื่อว่า Shattered Dimension นั่นเอง Shattered Dimension Stand นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยเขาได้บอก combo แล้วก็ระดับของมันด้วย tier stand ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ เอส เอส บวกเลยนะคะ ส่วน combo เนี่ยก็จะเป็นจะมีสอง combo นั่นเองก็คือ skill V บวก E แล้วก็ต่อยธรรมดาเลยนั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตลองดูสิ skill V E แล้วก็อันนี้ใช่ไหม V แล้วก็ E อ่ะต่อยไป ต่อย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 พออันนี้เสร็จแล้วก็สกิลปล่อยออกไปอ่ะประมาณนี้ อันนี้จะเป็น combo แรกที่เขาทำการบอกไว้เนาะ แล้วก็ combo ที่สองเนี่ยก็จะเป็นสกิล Z สกิล V E แล้วก็ L B นั่นเองเพิ่มแค่ในส่วนของสกิล Z มานั่นเอง ก็น่าจะเอาไว้แบบจุกหลบแล้วก็ต่อยใส่ทีเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ สมมติสกิลอันนี้อยู่สกิล V แล้วก็อ่ะต่อยสกิล E ต่ออะไรอย่างนี้นะ พอสกิล E เนี่ยหมด cooldown แล้วก็ปล่อยสกิลคลิกไปอ่ะสกิลคลิก <laughs> เดี๋ยวดิต้องโอ้กระเด็นไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เออ อย่างนี้ดิโห พอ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 แล้วเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ในส่วนของการรีวิวไอ้เจ้า stand ที่มีชื่อว่า Shattered Dimension Stand กับการฆ่าโจลีนแบบง่ายๆเนี่ยก็ทำการสรุปเอาไว้ในคลิปนี้แล้วเนาะ ใครที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อื้อหือ อื้อหือนะคะผม